เสียบลึกๆมีหยังเนาะวันนี้นะ
เห็นบ่
เสียบเขาลึกๆนะพี่ไอ้
คิดฮอดแฮงโอ้ยมึงก็คิดฮอด
คิดทอดเหมือนกัน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่ามาให้จังซี่
อืมทำไมเรา
ข่อยบ่มักแซนด์วิช
อืม
แต่เหนื่อยมาก กินหลายๆเด้อสิได้โตไวๆ เอ้าอยู่ไสล่ะมากินข้าวแหม ละละเอ้ย ฮัลโหลจ้า
เวิ้งมาอยู่กับเอื้อยจักเดือนได้บ่
อ๋อ เออ
เอื้อยเหงาแหมตั้งแต่ผัวเอื้อยตายไปนี่ เอื้อยก็บ่มีหมู่เลย
เออ ได้จ้ะ เออ ได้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 
เคคันมาฮอดแล้วก็โทรมาเด้อ
จ้าอยู่น้องโทรหาเด้อ จ้า
เอา
เอ้า มา
โทรหาใครน่ะ
มาพอดี เอ้ยสมอนเพิ่นโทรมา
อ๋อนี่
เออ เพิ่นน่ะไปหาหมอมาแล้วบัดที่นี่น่ะ หมอว่าเพิ่นเป็นโรคซึมเศร้า
โรคซึมเศร้า
เออ เออ เพิ่นก็เลยสิให้ไปอยู่นำจักเดือนสองเดือนแหม
อืม เอ๊ะงั้นก็ดีตัวเนาะ
อืม เอ้า
ไปอยู่ว่าแกเลยดีจะตายจะได้ไม่ต้องหาปูหาปลา
เอ้า
เดี๋ยวจะบอกให้นะอยู่ในเมืองหรอกนะ เงินก็ได้ใช้ฟรีไม่ต้องทำงงทำงานหรอกสบายจะตาย
แม่สันติโอ้ยก็ดีเด้อ
เออ
วันนี้เพิ่นโทรหาก่อนเด้อ
โทรบอกแกโลด
เออได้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  จ้าเอื้อย เอื้อย เดี๋ยวข่อยไปอยู่นำเด้อ โอ้ยว่าสิว่าที่โทรหาเนี่ยแหละ โอเคเด้อ จ้า เดี๋ยวสิไปอยู่นำโอเคเด้อ โอเคเด้อ จ้า เป็นหยังนี่ คือดีใจแท้วะ
ก็ดีจังเลยไม่ต้องหาปูหาปลาแถวบ้านนะเนาะเออ
เอา เอื้อยข่อยเด้อนี่
นะ ลืมตัว
อีหยังวะ มีพิรุธเด้อนี่
Oh no!
เอ้ยจ้า เอ้ยสมอน
เอ้า ขึ้นฮอดแฮง
โอ้ยมึงก็คือ
คิดทอดเหมือนกัน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามาให้จังสิ
อืมทำไมเรา
ข่อยบ่มักแซนด์วิช
แต่เหนื่อยมาก
เอาเจ้าคือว่าไปเหรอ
เออไปไปมาเมื่อยๆไปหาอาบน้ำอาบท่าเออจัดที่นอนไว้ให้แล้ว
โอเคจ้า แม่นติ
เอาแล้ว
ไปไป
บ้านแก่เขาทางไหนเรา
ไปไปเดี๋ยวพาไป มาทางพี่
แซนด์วิชไหมหรอ
เอารถบอก
ซุ่มห้านี่มากก็บอกว่าพาคุณหนูมา
อุ้ยไอ้เบาๆแน่ข่อยเจ็บ
เบาแล้วได้นี่ เจ็บไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไม่เคลียร์มองหันอุ้ย
ซุ่มห้านี่ มาเปิดซิ่งบ้านกู กูเฮงอยู่ผู้เดียวอยู่ ผัวก็บ่มีบัดนี้
โอ้ เรียบร้อยแล้วดีไหมหรอ
เสร็จเร็วแท้ บ่ได้แหละจังสี่ต้องสอนมวย เวิง ขั้นโตเสร็จเร็วจังสิหันโตสิบ่มีความสุขเด้ โตสิเป็นทุกข์คือเอ้ย
ทุกข์ใจแน่นอนเบิ้งตัวเนี่ยเสียมโต๊ะเจ้านะมันต่ำมือข่อย
เอา เอ้ยก็นึกว่าอันนั่นต่ำ ที่แท้เสียนนี่ตี
โอ้ยฟืนนี่ก็ได้เนาะนึ่งข้าวก็บ่เป็นตาสิแตกหรอกบ่ได้กินหรอกมื้อนี้นะข้าวนะ
โอ้ยมึงจมหยังเว้าหยังอยู่ผู้เดียวงุ่มง่ำๆเนาะเออมึงเฮ็ดหยังกินล่ะนี่
เอียงแม่ กะไอ้สนนั่นเด้เราไปหาปลานะแม่คันได้ปลามาสิต้มให้กินหรอกเด้อแซ่บๆเลยแม่มื้อนี้นะ
น้องมึงไปใส่ดีตั้งแต่เช้านี่
โอ้ยจะไปไหนเฮือแต่เช้านะ
ไปหาแลเล่นทางใดไงเป็นสาวพอแห้งล่ะ
เฮ็ดหยังกันอยู่ใส่ได้หยังกินเนี่ย
มีหยังเด้
โอ้ยเอียนี่ เว้าถึงปุ๊บก็มาปั๊บทันทีเลย หามึงนี่ มือมือมาคาแต่ไปแลนเล่นมึงไปใส่มานี่
วุ่น วุ่นไปใส่ได้ตัวใหญ่แล้วแหม่
โอ้ยมึงหาเบิ่งพี่อายมึงผุนไปซอยพี่อายมึงไป
พี่อายุใส่
อยู่ทงหน้าผุนว่าไปหาปลาอยู่
ทุ่งนาติ
เอ้า
อืม
มันก็ยังตื่นเต้นแถวบอกว่านั่นเด็ดขาดค่ำแล้วมันกับฝ่าวแลนไปเลยมันอย่างของมันวะ
โอ้ยซ้ำเถอะแม่จมมาอย่างก็เด้อกระเดียวฮึ
โอ้ยมึงก็คือกันนั่นล่ะเฮ้
พี่อ้าย อีแม่ให้มาถามว่าป่าได้จักโตแล้ว
โอ้ยได้จากตัวจังไหนล่ะขี้กระเดียนยังหาพระท่านได้เลย
เอา อุ้ยเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
เอานี่ก็หาอยู่นี่โอ้ยหายากยากถ้าแม่นหนาฝนนี่มันสิแตกยาบยาบขึ้นมาได้เลยล่ะ
เจ้
เออ
มานี่มาดูสิเฮ็ดซอย
เอาสิซอยบ่
เออ
ไอ้สั่นอีหลามาขุดไอ้สิเป็นคนเก็บ
มามา
เอาเอาเอา
มันมีบ่ล่ะพี่อ้าย
อุ้ยกวนอีกจังหน่อยเนี้ยมันหนาดินยังไม่เปิดนะ
โอ้ย
เออ โอ้โหปาดคืองามแท้
จะว่าอีหยังก่อนเมื่อกี้
อ๋ออ๋อไอ้ว่าขี่กระเดียนมันขี่กระเดียนมันงามนะเออเออคนไปละคนละคนละไปเออ
เจ้ มันคือบ่เห็นจักโตเหรอพี่อ้าย
โอ้ยอีกจังหน่อยอีกจังหน่อย
ฮะ
โอ้ โอ้ยขี่กระเดียนปาดบางงามบางงามเลยเถอะ โอ้ โอ้ยละ
เป็นหยังล่ะ
ขี่กระเดียนต่อตาต่อตาไอ้ด้ามด้ามบักจวกเนี้ยเข้าตา
เอา ไปเฮ็ดหยังอยู่ข้างหลังเหรอบัดเนี่ย
เอาไอ้กับมาเบิ่งขี่กระเดียนซอยอีหลาเด้
ใจขี้กระเดียน พี่ขี้กระเดียนอยู่ข้างพี่
เอาบ่
ไปเบิ่งหยังอยู่ข้างหลังพุ่น
อ๋ออ๋อ
โอ้ยเจ้านี้เนาะ
บ่ได้กินหรอกวันนี้นะปลานะถ้าต้องโดนตั้งนานว่ามาจากเคียนเนาะเว้ย วางเฮ็ดหยังเฮ้ยวะ จะได้กินบ่เนาะปลาไอ้นี่ก็ได้เนาะ
อย่างนี้แต่เสียงจมเสียงว่าวเบิดมือเบิดเว้นกูย่างมาตั้งแต่ไกลๆก็ยังแต่ได้ยินเสียงมึงอยู่เนาะ มึงเสียงหยังกินอีกล่ะมึง
ก็มาสิต้มปลาเนาะแม่ บอกให้ส่วนเอาปลามาต้มนี่นะปลานี่บ่ทันได้มาเฮียเนี่ย น้ำแห้งไปหลายรอบแล้วนี่นะ
มึงบ่ทันได้ปลาอยู่บ่ปลานี่ล่ะ
บ่มาเคียนี่เนาะบ่เห็นจากเคียเนี่ย
มึงออกไปเบิ่งเบิ่งบ่แม่นมันได้หลายของแล้วบ่ปานนี่แหละตะเว้นก็สิล่วงเพราะแห้งแล้วกูหิวแล้วได้เนี่ย
ก็ได้แม่เบิ่งมองให้ค่อยเดี๋ยวเด้อนะค่อยไปเบิ่งปลากับไปสนกันมาจากเคียจากว่าเฮ็ดหยังอยู่ไอ้ซน
มาเมื่อยๆผักก็เอามาแล้วปลาว่าท่านได้อยู่ปานนี่สิกินหยังวะ
ยาย เสียบจังไหนนี่คือเฮ็ดบ่เป็น
นั่นนี่อดิศรเสียบภาษาเสียบซื้อนี่เสียบจังซี่
อีหยังเสียบ
ทางเข้าไปลึกๆนี่แง่เข้าไปลึก
ๆฮะ เสียบๆลึกๆอีหยังเนาะวันนี้นะ
เห็นบ่
เสียบเขาลึกๆนะพี่อ้าย
บักสนมึงเสียบหยังน้องกู ตายบ่วันนี้นะ เป็นไดวันนี้นะฮะ
โอ้ที่ไปให้อย่างเดียว
มึงเฮ็ดหยังกันนะฮะ มึงแบบกูได้ยินมันอย่างเสียบๆหลุดๆแล้วนะ
เอาก็เล่นนะเสียบบ่เป็นก็เลยให้ไอ้ส้นเนี่ยมาสอนเสียบ
มึงบักสนอีเหล มึงบ่อายฟ้าอายดินบ่มึงไม่เฮ็ดหยังกันอยู่นี่
ไอ้ฝ่ายเฮ็ดหยังภาษาเสียบเบ็ดเสียบเบ็ดซื่อ
ใช่ เสียบจังไหนนี่คือเฮ็ดบ่เป็น
นั่นนี่อดิศรเสียบภาษาเสียบซื่อนี่เสียบจังซี่ทางเข้าไปลึกๆนี่แง่เข้าไปลึกๆนี่เห็นบ่
เสียบเขาลึกๆนะพี่อ้าย
เอากันนี่ดิ เออเนี่ยเสียบลึกๆ
เออนี่เด้ก็เสียบเบสก็เสียบเบส เลยเสียบบ่เป็นไอ้ส้นก็เลยมาสอนเสียบเบสเนี่ย
อ้าวเสียบเบ็ดเสียบเบ็ดนี่บ่
แม่น ก็เสียบเบ็ดนี่เหรอเจ้าคิดว่าเสียบหยังล่ะ
อุ้ยเออค่อยนึกขึ้นได้ว่าค่อยต้มป่าห้าเจ้าอยู่เฝ้ามาเด้อได้ป่าแล้วอีแม่ห้าอยู่พุ่นเนาะ ไปกันเด้อ ป่าอ้อมบ่ป่ามันสิแห้ง
โอ้ย จะเป็นบ่ฟังอหย่าง
อ้าว เปียกฟรีเลยกู เบ็ดก็บ่ได้เกี่ยว